สวัสดีครับพี่น้องค่ะ ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่รายการสวบ <laughs> เขาอวยมาทั้งพี่ยาย เขาอวยมาทั้งพี่แม่เอาไว้ ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่รายการสวบ
เบียร์เบิ้ลเราเบิ้ลกับสื่อรถเนาะ
เสียงกระเบิด มื่อนี้มื่อนี้อยู่ร้านตำกะเทยพี่น้องคะเดี๋ยวให้เบิ่งบรรยากาศนี่ค่ะอาหารเราเต็มโต๊ะแล้วนะวันนี้นะท่านรองท่านรองพี่การท่านรองพี่เพนนะคะท่านรองพี่สมหวังท่านรองพี่โหน่งท่านรอง
ขึ้นหนังไงฮะ
เอ่อเอ่อท่านรองวสันต์ค่ะแล้วก็ท่านรองพี่วัชชะพี่วัดวัชชา
ทะเล
<laughs> พี่วัชชา วัชชาวัชริน กำลังกินเหรอหล่อไหมตะกี้เนี่ย คอยไปเบิ่งคลิปกันว่าแต่เห็นเจ้ามาเฮ็ดปากมึมมับมึมมับน้ำก้นหมูเด้อหมู่บ้านนี่เด้อ
เมื่อวานนี่ไง
เออ เมื่อวานนี่มาเฮ็ดปากมุมมับมุมมับน้ำก้นเขาเสย
ใครทำก้น
เจ้า
โอเคไหม
มาเฮ็ดอยู่ข้างหลัง <laughs> ก็อะไรจากหัว
อ๋อแล้วไม่เห็นหญิง
อ่ะ ฮะ
แล้วบนไม่เห็น
เราลืมนะว่าเขาเขาเฮ็ดอย่างไปเนี่ยว่าเนี่ย อืม ได้ป่ะเนี่ยมุมมุมเห็นมุมแล้วอ่ะโอเคได้แล้ว ข้าวเหนียวพี่น้องขอกินก่อนนะ มื่อนี้มีตำไข่เค็ม มี เอ๊ะอย่างก่อนเนี่ยเขาเอิ้นนะออมพวงไข่โอ้ยจะได้กินพวงไข่ แล้วก็เราทะเลช่วยเบิ่งแล้วอันนี้กะเทยแดดเดียว
อะไรนะเหลาทะเลอะไรเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ้าวเขาเอิ้นว่าอย่างไร
อันไหน
กระดาษนะครับผม
แต่เราจะมีตำลาวด้วยเนาะ มันมีตำลาวด้วยมั้ย อืม มีตำลาวกุ้งสดด้วย เดี๋ยวรอตำลาวกุ้งสด ยำพวงไข่พี่น้อง
เดี๋ยว
อืม
เขาสั่งอะไรไปอีกอะ
ค่ะ
ตำรา
ไม่บังไม่บัง
ตำลาวตำลาวครับ
เหลือตำลาว
ไม่ไม่ใช่ตำราพี่สั่งอะไรอ่ะ
แล้วก็เจ้าสั่งอะไรอีกอะ
หมูสามชั้นทอด
ขนมจีนไม่เอาขนมจีนไม่เอาอ่ะพี่เพราะว่าสั่งข้าวเหนียวอยู่ไง
หมู
อืม
สามชั้นทอดน้ำปลาอะไรนะ
อ๋อเออเออแมนแมน
กับแจ่วอะไรน่ะ
อืม
ทอดไก่ก็อร่อยนะทอดไก่ก็อร่อยนะ
อร่อยอร่อยนะ
อร่อย
พอดีเลยไม่เผ็ดไม่อะไรเนี่ย
อืม
ไก่บ้าน
อืมขอบคุณค่ะ
ใช่
อร่อยอร่อย
ไก่บ้านไหม เนาะไม่ใช่ไก่บ้าน
แต่ว่ามันมันห่อนดีเนาะ
ไก่ทอดก็แห้งๆกรอบๆอร่อยดี
ถึงไหมพี่วัดถึงไหม
มาซ่อนกลางได้ปะ
ได้เอาเลย
แสดงว่าเนี่ยเอ้ยลองวัดเนี่ยก็ทำกับข้าวอร่อยเนี่ยขนาดผัดกุ้งเฉยๆเนี่ยโอ้ยังอร่อยเลย
ระหว่างเขาอยู่น้ำกันมาหลายมือแล้ว
พี่วัดผัดเหรือเมื่อคืนเนี่ย
ระหว่างเขาอยู่เจ้าเฮ็ดของเขาเองดีมั้ยบ่
น้องจะไปโคราช
หรือเราไปกาฬสินธุ์ก่อนค่อยกลับบ้าน
เราส่งข่าวกันนะถ้าว่างก็จะไป
ไม่ถ้าได้ไปบรรจุอยู่ครับ
พี่ อืม ใช่ส่งข่าวกันถ้าว่างก็จะไป
ไปรายงานตัวสิดิ
ถ้าไม่ว่าง อืม อืม
ได้เอา
มีสองชุดอยู่
ข้าวจานสองบาท
สองชุด
ขอเพิ่มมาฮะ
ไก่สอง
สองอย่างละสอง
เหลือก็พาไปกินแค่นั้นแหละจะได้ไม่กันหรอก
มาตรงนี้
โอ้
เดี๋ยวเราไปกินที่พักเรา
อืม
ตอนเย็นไม่ต้องซื้อกับข้าว
ยายตำลาวกุ้งสดคือเลิศมาก
เยอะเลยบัดอะไรมา
อืม This one we call อ่าลาวส้มตำส้มตำ with a shrimp fresh shrimp บ่เป็นชิมได้แล้วเนาะตัวใหญ่มันต้องเป็นชิมเราด้วยนะเอิ้นมายังอ่ะ
วิน่านัวมาก
เนี่ยถ้ากุ้งมันสดๆนะกินทั้งหางเลยกินทั้งหางเลย
อร่อยไหม
ไปเข้ารถไปเข้ารถ
มากสดมาก
อร่อยไหม สดไหม
อืมสดมาก
คนเยอะกว่ากาฬสินธุ์กาฬสินธุ์
กลับไปนี่เขาจะเลี้ยงส่งแล้วเขาบอก
คนหลายบัวหลายแบบนี้นะ
พี่เหรอ
อืม
เออเขาจะเลี้ยงส่งแล้ววันที่สามสิบเขาจะฆ่าหมูก่อนเขาว่า
เป็นยังไงอ่ะ
นะ
ทำไมเขารีบจังเลยอ่ะ
เขาจะเลี้ยงส่ง
เลี้ยงแต่ปีใหม่เลย
เออ
อืม
เขาดีใจด้วยไง
ไม่เขาเรียกเขาเรียกเราบอก
เลี้ยงไว้ก่อนไงเพราะว่าจะรวบใส่ปีใหม่รวบ ไม่แน่ของหนูก็โรงเรียนหนูได้ครูใหม่เหมือนกัน
เอาพวกพี่
ก็จะรวบใส่กัน
จังหวัดพี่มันที่
เรียกพี่หรอปะ
จังหวัดพี่มัน
อืม
เรียกพี่
โอไมครอนไหม
อาจจะเที่ยวเดียวรวบนี่นะ เพราะว่าได้ครูใหม่มา
จังหวัดพี่โอไมครอนไหมครับจัดกิจกรรม จนถึงวันที่สามสิบ
อืม
ปีใหม่นี่น่าจะงอยเลยวะ
อร่อยมันเหมือน
กลับไปบ่พี่ก็ไม่ได้ไปโรงเรียนหรอกเนี่ย กาฬสินธุ์เป็นทั่วจังหวัดแล้ว
เนี่ย
พี่ไปอยู่พี่ต้องไปทำเรื่องเบิก
เอากาฬสินธุ์เขาสั่งปิดแล้วเหรอ
ทั่วจังหวัดแล้ว
เอาเหรอ
ครับ
น้องกาฬสินธุ์มีคัตเตอร์เหรอครับ
หนักเลย
อืม
เรากลับไปดิไม่ใช่เราต้องไปตรวจด้วยนี่
มันไม่ถึงเมื่อก็ได้จะบอก
ตรวจแสดงความรับผิดชอบตัวเองเหรอ
หนูต้องตรวจเอทีเคก่อนเข้าโรงเรียน
ใช่
ต้องตรวจก่อน
แสดงความรับผิดชอบนะ
อืม
ว่าเราไปจังหวัดมา
อืม
ฮอนฮอนฮอน
เพราะตอนเรามาไม่เป็นไรไงแต่ตอนเราจะกลับมันมีคัตเตอร์ป่ะเนี่ย
ไปซื้อไปก่อนเดี๋ยวว่าจะไป
ตรวจเองก็ได้เนาะ
ตรวจโรงพยาบาลเลย
ไม่ตรวจเองก็ได้
โรงเรียนหนูพอเอาให้เบิกไง ต้องตรวจโรงพยาบาล
ต้องมีการรับรองป่ะ
มีการรับรอง อืม
เอาโลด
อืม
เต็มที่การ
อืม
อืม
อร่อยเลย
มาก
ห้ามตีนเลย
สุรินทร์เนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อน เพื่อนจะไปตรวจ
ไม่ไปไกลอ่ะ
ให้ไปไกลเพื่อน เพื่อนกลับมาไงวะ มันต้อง
เออเอามาโลดเมีย
มันต้องกินสองตีนเขี่ยเข้าเขี่ยออก
เป็นเสี่ยวกันบ่เนี่ย เป็นเสี่ยวกันบ่สามคนนี้
เบียดก็สิกินเมีย
บอบอครับผมเบาไม่มี
ใช่ไหม ถ้าเราเพียนเป็นเสี่ยวกันบ่ เออ
เซียวมีเซียวอ่ะ
ไม่หาคนป่ะครับ
อืม
ไปกันเนี่ย
พี่เจี๊ยบ
อร่อยขอบคุณค่ะ
อ่ะคนละอันคนละตีนค่ะ
กินเหรอ
เสี่ยวพอดิ
ผมกำลังจะกินไข่อยู่อ่ะ
พอพี่ อะไรนะ
จับ
หกคนหกคน
สี่สิบเอ็ดปีใช่ไหมครับ
เบี้ยเท่าไหร่ก็สามหกป่ะ
สามสิบสี่ครับ
สามที่อ๋อน้องนุชอีกแล้วนะ
บอสน้องออฟน้องออฟ
ออบหน่อยกว่าออบยี่สิบเก้า
ออฟหน่อยติ มาหน่อยนะ
ออบออบใหญ่ใหญ่ใหญ่แต่ว่าอายุหน่อย ออบใหญ่ <laughs> กุ้งสดอิหลียาย มันสดจริงๆ
แต่ก็ว่าเรามาอยู่เมื่อคืน
very fresh
แล้วก็ว่าเราแต่งงานศาสตร์อยู่ยี่สิบเก้าปีนี่
อุ้ยแตงซ่าเหรอ
ช้านะครับผม ว่าผมผมว่ามันก็สายอยู่เด้ ว่าพี่แต่งงานเราจะปีครับ
เอาเอาเฉพาะที่แต่งงานแล้วใช่ไหม พอใหญ่วัด
อืม
พอใหญ่วัดแห่งกอนหมู่ พี่หน่องกินดี เอาเฉพาะที่แต่งงานนะ
แต่แต่อายุสองเลย
แต่งตั้งแต่ยี่สิบสองเลยนะจบปุ๊บแต่งปั๊บเลยเหรอ ยังไม่จบด้วย
พี่น้องแต่งยิบสองเหรอ
แต่อายุสิบ
เจ้าคือเกี้ยวแท้
จะดูจะคนครับ พี่จะดูจะคน
ไม่ได้
ผมยี่สิบเจ็ดครับยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ด พี่แต่งอายุยี่สิบแปด เอ้ยไม่ยี่สิบเจ็ดยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปด
ได้ลูกตอนอายุสามสิบป่ะครับ
ไม่ยี่สิบแปด ได้ลูกตอนอายุยี่สิบแปดแต่งตอนยี่สิบเจ็ด
แซ่บแห้ง
เดี๋ยวลูกตอนเถ่า
โอ้ยใครผู้ใดสิได้เอาเอาไว้คือเจ้าแล้วเนาะยี่สิบสองก็เอาแล้วเว้ย
ตำกระเทยผู้ใดบ่เคยมามาดู ดูหน้าร้านอ่ะเบิ้งอยู่หน้าร้านอ่ะก็จังเป็นแต่บ่มีหม่องนางแต่ว่าพอเขามาข้าง
มา
ลูกพี่ใหญ่หมดเลยเนี่ย
ในปุ๊บ เขาจะมีซอกนั้นมุมนี่ของนั่นของนี่ให้ย่างแม่ยาย
ลูกพี่จำได้กับบอกว่า
สมังแต่งซะไหน เห็นไหมรายการ
ดีมาก
ฉันแต่งเผากู
เพี้ยนจะมีลูกตอนเถ่าเพี้ยน
ขบวนสุดท้ายแล้ว มีไอ้เพ่น ขบวนสุดท้ายแล้วมีสิเลาะเลือก ผู้ใดเอาต้องเอาไว้ก่อน
อืม
มีเครื่องบินมากก็นกจานเนี่ยเหรอหญิง
อืม เจ้า
บินมานกคือนกจับ
อืม
ร่างโน้ตกับร่างสมรุ่นเดียวกัน
เขาสร้างเขาเหรอเป็นมาเนี่ย
สั่งมาใหม่แล้ว
สั่งแล้วสั่งแล้ว
สั่งมาใหม่แล้วข้าวเหนียว หมดแล้วใช่ไหม
มันได้น้อยใช่ไหมคะ อันเหรอ มันกระติบนิดหน่อยเนาะ
เดี๋ยวเพิ่มอีกก็ได้เมื่อกี้สั่งมาแล้วสามสิบ
ก็อาจ
เดี๋ยวเราจะเอาไป
หนูไม่เอาแล้ว
เอาไปกระสอบเลย
อ๋อประเด็นที่ขออนุญาตถามมัน
แบ่งกันหนูไหมล่ะ
เห็นตู้ เอ ที เอ็ม ป่ะครับเรื่องร้อยเอ็ดเนี่ย
เอาอยู่นั่นไม่มีเหรอ
อยู่ปั๊มบ่มีเลย
วิ่งตรงไปหาหอนุ่นเลย
เอ่อวันนั้นไปกดอยู่ไหนวะ
ห้าง
วันนั้นกดอยู่หน้าโรงพยาบาล
ไม่มี
กรุงไทยใช่ไหม
ครับ
กดอยู่หน้าโรงพยาบาล
โรบินสัน นี่แน่นอน
เราไม่ดูไหนเราไปสั่ง ว่าจะไปอยู่
ผมยังไม่ไปเลย
ถามพี่วัด
กุ้งสดมาก
จะไปจะไปดูเสื้อก่อน
หางไม่ต้องเอาออก very fresh.
ไปว่า
I not I not cut this one out.
เสื้อ แล้ว
I eat all
จะไปดูเสื้อก่อนเพราะว่า
เสื้อ
because very fresh.
มีเสื้อดำไม่มี
เอาสิเขาเลยไปเลยป่ะนี่เขาเลยไปเลยป่ะนี่
เสื้อดำไม่มี
เขา
เลยไปก่อนเนาะ
เขาเลยไปเลยไปกันเลยป่ะ
แม่แล้วค่อยกลับมา
มีตัว กางเกงไม่มีดำเสื้อก็เสื้อดำด้วยเสื้อดำไม่มี
เลยไปเลยเนาะไปเลยไปเลยเนาะเขาเลยเนาะ
ได้ได้
ตอนบ่ายจะได้พักผ่อนทีเดียว
เข้า
สอบกันแยกๆกันเป็นเรื่องไป
ตอนบ่ายมีอบรมอีกไหมเนี่ย
ผมจะไปถามกลุ่มอื่นให้ดอก เนาะเอามาหลายกลุ่มมา
มี
เนี่ย
แยกกัน
ก็เช็คชื่อแล้วไง
เอาข้อสอบมาติว
ไม่ เราก็อะไร
ข้อสอบก็ ตัวเดิมไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวผมจะไปเก็บข้อมูลจากกลุ่มให้เลยข้อสอบ
ไม่ยากหรอกข้อสอบดูแล้ว เขาอาจจะรันข้อสลับกันให้เรา
อีกสี่คะแนนเนาะเฮ็ดบ่ได้ก็ได้ยากเลย
ก็นั่งสอบในฮอลนั่นแหละใช่ไหม เราก็จะไม่ได้ถามกันไม่ได้หรอ
สอบในห้อง
ก็กดเครื่องกดใครกดมัน
ไม่เราก็จะถามกันไม่ได้หรอว่าคนนี้ตอบอะไร
บอกเขาบ่ได้จริงจังประเด็นนะครับ
เขาน่าจะให้เรานั่งเป็นกลุ่มเหมือนเดิมอ่ะ
อืม เราก็ถามกันเราก็ได้
เอาข้าวเหนียวเพิ่มอีกไหมเอาข้าวเหนียวอีกไหม
เอาครับเอา
อ๋อ
ไม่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 พอแล้วหนูละ พอแล้ว
อร่อย
เดี๋ยวนี่กันเบิดเลยผมต้องกินกับพี่วัดด้วย เอาครับ
ดูกันเรา
อร่อยดี
แซ่บเนาะ
เอฟ
อืม
เนี่ยกินกลับให้หมด
เฮ็ดอีหยังล่ะ เฮ็ดตำบ่
กินแต่ไก่ก็อร่อยแล้ว แค่ไข่เจียวก็อร่อย
อืม แซ่บแห้ง ยายอย่ายอมแพ้สู้เขา อย่ามาไห้อย่ามาอ่อนแอ
แล้วเราว่าฉันพักอยู่ไหนอ่ะ
ภาษาผัวบ่อยู่น้ำซื่อ
เป็นครับเป็น
หอพักเนาะ
ฮะ
เมื่อคืนผัวเรามาหน้าตาสดใสเจียว
ไปไปไปโรงพยาบาลเลย
เราจะไปลงข้อสอบด้วยกัน
บรรยากาศ
ดูให้อ้วนมากเลย
เราจะไปลงสารต่อ
เอาไปลงสายเสร็จแล้ว
ได้น้ำมีได้น้ำมีน้ำมีนวล
เอางี้ผมผมนัดกับอุดรไว้ตอนเย็นก็คือผมก็จะเอาจากสายทางนั้นแหละมาแชร์ได้ด้วย
ค่ะ
เพราะเราเราดูหลายๆกลุ่มบางครั้งมันมันระดมสมองเขาเรียกเขาอาจจะไม่เขาอาจจะมีที่เด็ดหลายก็เข้ากระไดทั้งกลุ่มอื่นนะ
มัน
อย่าไปโซกันว่ามันอย่าเขาประชุมกันเลยอุดร
อืม
เดี๋ยวเราเงียบเลยไม่คุยเลย
แต่ว่ากลุ่มอื่นเขาจะเอาเครียดกันเนาะ
นะครับ
เขานัดกันแล้วเหรอ
ไม่ไม่เขาเขาคุยเขาประชุมกันวันที่ยี่สิบสี่กสจนะเรื่องปรับตำแหน่งรองนะ คราวนี้มันก็เลยอยากไปถามกันบางคนเส้นใหญ่เส้นน้อยเขาก็เขาจะมีนายบอกนะนะ
อืม
แต่เรื่องแบบนี้ส่วนใหญ่นายเขาจะไม่บอกหรอกเพราะว่ามันจะเกิดความชุลมุนกัน
ใช่
แบบ นายนะอยากได้คนผู้นี้อยากได้
รู้จักไหมพี่ที่วุฒิบอกว่า
มันจะเกิด
ผู้สาวนี่ไปซื้อมากสิเนาะ
มันจะไม่เป็นธรรม
เหมือนแล้วมันจะเกิดความลำเอียงในการไปบรรจุมันจะไม่อคติตั้งแต่แรกเลยเด้
ถึงแม้ถึงแม้สิรู้แล้วก็ต้องบ่ต้องเว้าอ่ะ
คือเราอยากได้ใกล้บ้านไงใช่ไหมล่ะเรานายเราไม่รู้จักเราก็ต้องไปเราเรียกใกล้บ้านก่อนเนาะ
อืมอืม
คืออะไรอ่ะ
สังเกตดูรับย้ายผอย้ายอะไรนะเขาแลนแล้วเขาก็หู้วงในกันอย่างเดียว กูจะไปโล่งนี่แหละเขาบอกไว้แล้วก็คือโล่ง
เราไม่บอก เงียบไปเลย
ครับ
แต่เขาแต่เขาไม่ประกาศตำแหน่งว่างไง
อร่อยมาก
อร่อยเนาะ
อร่อย
ตัวนี้อร่อยกว่าส้มตำตัวนี้
อย่างมาก
เกาเหลา
เออ
หนูกินไม่อยู่เลย
ครับแซ่บแซ่บอยู่
แซ่บปะ
ออกมันสดอยู่นะ
มันสดมันสด
มีมีมีแบบว่าก็มืออยากกินข้าวแซ่บเนาะเป็นมันมาเลยนะ
อืม
อืม
แกงทำไม ลองเพชรสุดยอดเลย
นี่ใครไปนี่
ได้ไหมวะ
มันเป็นอาหารอีสานไงมันถึกปากเขา
อร่อยจริงๆแก
เอายายทำไมจะไม่กินพี่ว่าทำไมไม่กินตำมกสดเลย
ใครเพิ่มข้าวเหนียวส่งมือมา
หนูฟาดคนเดียวมาสามตัวแล้วนะเนี่ย
พี่แซ่บเปล่า เอาเลย
อันแรกหนูยังไม่หมดเลย
กินมากเลย
อืม
เข้ากันแล้ว
แต่อลาดินก็ข้าวอร่อยเนาะอลาดินโอเคนะ
อ๋อ มารินกับข้าวอร่อย
หนูว่าเวิร์กอีกนะ
เป็นร้านเป็นร้านลาบที่กับข้าวอร่อยอยู่
สดด้วย
อืมเอาไปกินแล้วอร่อย
แต่วันแรกที่หนูไปกินอ่ะอะไร
อะไรนะ
อะไรนะที่มัน
สุกี้ร้านก็โอเคอยู่เด้
สุกี้ลาว
สุกี้ลาวหมายถึงว่า
เมื่อกี้โอเคแต่ว่า
ยำกุ้งเออ
ตัวไอ้กุ้งแช่น้ำปลามันไม่สด
อ๋อโอเค
ไม่ใช่กุ้งแช่น้ำปลากุ้งลุยสวนกุ้งลุยสวน
อืม เราสั่งกุ้งแช่น้ำปลา แต่ไม่ได้กุ้งหลงสวน เห็นแต่สวนไม่เห็นกุ้ง
ครับท่าน ครับผมท่าน คือ ก็โทรหาแกเนาะเมื่อวานว่าก็คือ
มีกับข้าววันหนึ่งที่ไม่อร่อยก็คือกับ
ส่งน้องเข้าไป
กะเพราทะเลแหละ
เป็นกรรมการออมทรัพย์
มันเฮ็ดเผ็ดโพด
อืมอืม
สะดวก
ที่อยู่กาฬสินธุ์ยังเปิดไหมร้านอ่ะซุกี้ตรงมุมอ่ะ
ปรากฏว่าน้องเขาไม่ไปแบบ ก็เลยว่าใส่เจ้าไปเสื้อมาให้แน่
หน้าโรงพยาบาล
สุกี้เฮาน่ะบ่ เคยบู
ตอนนั้นแล้วเจ้าเฮ็ดหยังอยู่
เอาพี่
ก็เลย
อร่อยนะร้านนี้พี่วัดได้กินอันนี้ยัง
ลูกพี่แล้วว่าแล้วก็บ่กล้าไปดอกแล้วว่า
ครับ
กินปูยัง
ส่งผู้อื่นมาแล้วว่า
อะไรนะ
โอ้ยังมีนี่
กินปูหรือยัง
เบิดบ่เบิด
บ่ครับดิ
โอ้ยยังไม่หมด
แล้วว่าจังไดบ่เบิด
ที่การสั่งมา
เอาลงกลางเลย
กินกินกินเอา
เขา
ลงกลางเลย
เราไม่หมดเราไปกินบ้านพักเราก็ไปต่อ
เออนั่นแหละเพราะว่าเส้นไหนแน่
อ๋อ
มาเอางั้นเอานั้นลงกลางเราเอาส้มตำหางเรายายเขาผู้ชายไม่ค่อยกินส้มตำเลยอ่ะ
เอาลงกลาง
เอาไก่ไป
แมนแมนแมน
ไก่กำจัดออกพิษ
กินกินครับกินไป
ลองลองถามลูกพี่
เย็น
อืม
เพิ่นว่าเพิ่นสิได้เงินบ่เนี่ย
ไปเลยเดี๋ยวจะเรียกเอา
แมว
เอาด้วยกันเลยครับนะใส่ด้วยกันเลย
อ่าลองถามเบิ่งกัน
อืม
อ่ะใครจะคัดออกคัดออกแม่คัดออกเออคัดออก
เออเออ เออ ได้เงินมาก
อืม
เอาเจ้าถือไปก่อน
นี่
เออเออบ่ยากดอกเออลองถามเบิ่งซิมๆเด้อเอาขอบคุณหลายๆเด้อ
ไปพี่วัดถึงไหน
ถึงครับถึง
ครับผมผม
ผมกินแต่หอยด้วยครับผมเอาเลยนะครับ
วาย
อ่าเลขสมาชิกบอก
หอยแครงหอยแครง
ผู้ชายกินหอยอ่ะเธอ
เดี๋ยวเหอะ
อ่าอ่า สามศูนย์สองแปดสองนี่แหละครับแล้วก็ไปบอก
อืม
โอ้กรรมการออมทรัพย์ยังโอนเงินมาให้หายเงินบาทใจ
ไม่ได้หลายประเด็น เป็นตัวแทนโรงเรียนใช่
ครับ ตัวแทนโรงเรียนแต่เขาก็ให้เบี้ยประชุมเฉยๆ
ได้ พากันได้ปัน
ส่วนเบี้ยเลี้ยงเขาจะให้นู่นตอนนู่น
เอาผมได้แล้วสามสิบ
ตอนปันผลนู่น
สามสิบตุลาไหมก่อนอ่ะ
ปันผลเฉลี่ยคือจะได้ช่วงไหน
พันเดียวเหมือนเมื่อเหมือนเมื่อวานอ่ะผมเป็นคนที่สองแล้วได้พันหนึ่ง
ของผมได้ของผมได้ตุลาสามสิบตุลาครับ
วันที่ผมไปกินสุกี้เนี่ยนะผมได้มาพันเดียว
รอ ของพี่ได้ทุกวันที่
แล้วก็วันนี้ผมจะได้อีกพันหนึ่งปรากฏว่า
สิบหกมกรา
ปรากฏว่ามีคนเซ็นให้ผม
วันครูเลยเหรอ
เขาเขาจะให้ก่อนก่อนวันครู
เยอะสิ
ได้ไรปะ ร้อยเท่าไหร่
นี่ผมแปดแสน
ร้อยละเจ็ด
นะ
นี่ผมแปดแสนผมก็ได้หมื่นหกหมื่นเจ็ดนี่ละ
ต่อปี
หมื่นหกหมื่นเจ็ด
ครับปันผลนะ
เป็นได้สูงสุดเลยอ่ะสองล้านหมดอ่ะ
ได้เยอะนั่นน่ะ
เฉลี่ยคืนปันผล
เฉลี่ยคืนบอกเฉลี่ยคืนร้อยละสิบหก ปันผล
ดี
ฝาก
ร้อยละหก
ไม่หลายไป
หลายๆ
จุดห้า
ฮะ
ฝากหลายๆ
เขาจะให้หน่อยๆเดี๋ยววันที่ยี่สิบเจ็ดเขาจะ
เอาเงินยังเอาไปฝาก
เขาให้ฝากหลายๆเงินหุ้นอ่ะฝากเงินหุ้นนะ
โอนเงินมาให้ จะเขาจะไปที่ในออมทรัพย์โอนเงินให้เลยเราไม่ต้องคิดถึงเงิน
เขาไม่มีเงินไปฝากแล้ว
มาดูที่เงินหุ้นเด้
ใช่เขาจะแจ้ง
ของพี่ได้สี่หมื่นกว่า
เงินเข้าเงินเข้า
ไม่คนคนกู้เงินเยอะ
เอาเรื่อง เรื่องสหกรณ์บ่
แม่นเงินปันผลอ่ะ
คนหนีหลายก็ได้ปันผลหลายคนปันไปเลย
แมน
คำว่าหนี้หลายนี่หมายความว่าเฉลี่ยคืน
อ่าเฉลี่ยคืนน่ะ
เขาเป็นเขาเรียกว่าเงินเฉลี่ยคืน
แล้วคนมีหุ้นเยอะ
คนมีหุ้นก็หมายความว่าอ่าปันผล
ปันผล
คนที่ฝาก
นั่น
แต่คนที่ฝากน่ะได้ได้เยอะๆแหละผม
ฝากเงินเยอะ
ถูกต้องคนฝากเยอะนะคือปันผล
เข้าใจ แต่เรา
แต่ว่าเขาให้แค่หกเปอร์เซ็นต์นะเขาไม่ได้ให้เยอะ
กู้ก็ได้เยอะเพราะว่ากู้ก็หักหุ้นเยอะ
เขาไปเน้นคนที่กู้เยอะ นี่คือนโยบายเขา
อืม
แต่ปัญหาเขามีเงินไปฝากให้แล้ว
หักหุ้นเหมือนกัน
ถ้าอย่างนั้นบางคนไปฝากอย่างเดียวไม่กู้ทำยังไงล่ะ
ครับ
เขาก็หอบเงินเข้าหนีดีล่ะ
เสียเปรียบเขา
เขาเอาไปซื้อลอตเตอรี่ก็จะเมืองเลยครับ
เออเขาต้องดูแลคนที่กู้เขาได้หลายเด้อแต่ผลประโยชน์ขึ้นเข้าไป
ใช่
เมืองเลยบอกที่ว่าลำหนองบัวแบบไปซื้อลอตเตอรี่
อืมอืมอืม
แมน
ของเลย
เฮ้ยอัดคลิปไหมนี่
อัดคลิปอ่ะ
โอ้ยตายแล้ว
ไม่เป็นไรค่ะพี่ <laughs> ไม่มีใครได้ยินหรอก
เผยหน้ายโส
อืม
โคตรแซ่บเลยครับ
ไม่มีใครได้ยินหรอก
เจ้านี่แซ่บแซ่บ
เดี๋ยวอย่าง ปลาแดกบอง
เจ้าหมูเนี่ย แม่นครับ
ห่อเมื่อไหม
ก็สั่งอะไรไปอีก
อันนี้
หมดแล้ว
หมดแล้วค่ะหมดแล้ว จาน ตอนนั้นพี่รู้พี่รู้จักไอ้นี่ไหม
เขาเรียกว่า
กล่องกล่องข้าวน้อยค่าแม่ไหม
เออเออหิวโมโหหิวสั่งเอาสั่งเอาเขาสลายกินมาได้หมด
อืม
ถ้าเราสั่งคนละอย่างก็พอดีเลยนะ
แมน
อืม
แข่งนักเลยเหรอเมื่อกี้
อือหือ
อืมหมูก็อร่อยแล้ว
อืมอืมนู่นนี่ แซ่บเหรอ
แซ่บ
เอามาใส่นี่
มีงงด้วยปะปากขอเนี่ย
น้องจอบกินคนเดียว
เขาร่วมกันแม่นบ่
น้องจอบกินคนเดียว
เจ้าหนะมีคนเดียว นะ
พี่แอลสามีแล้วก็เป็นผอ อยู่ใช่บ้านนั่นแหละ
อืม
อืมอร่อยอ่ะ
ได้ลองแถวบอก
เนี่ยครับ
อืม
สงสารเราเตรียมมหาลัยเลยเนาะ บอกว่ากัน
อืมล่าสุดตำลาบกุ้งสด พี่วัดก็บ่กินพี่การก็บ่กิน
เผ็ดอ่ะจะร้องแล้ว
น้องเบสก็บ่กิน ก็เธอกินผู้เดียว
พี่วัดพี่วัด พี่
อืม
มองกับผู้เฒ่า
ต้องเฮ็ดเป็นสองคำเด้อ
เราจะเนี้ยผมคืนมาให้ข่อยเนาะ
อ่ะ
ขออนุญาต
นี่ลองลองเร็ว
สิมีโอกาสไปชิมฝีมือพัดเป็ดเอียนเยอะเนี่ย
ได้ได้พี่ได้
ไม่ใช่กาฬสินธุ์ติ
นั่นเด้นั่น
เดี๋ยวจัดให้
บอกให้ฟังมันจะกินอยู่นี่
น้องวัด
กินไหม กาแฟอะไรเงี้ยน่ะ
อืม
แซ่บเนาะ
ไม่ไกลหรอกกาฬสินธุ์นี่กาฬสินธุ์นี่ใกล้ๆหรอก
ห่างจากตัวเมืองกี่โล
เจ็ดกิโล
แต่นี่แค่สี่สิบโลเอง
ออกจากบ้านออกจากเมืองไปเจ็ดกิโลเองบ้านพี่
ชื่อบ้านอะไร
บ้านฝายแตก
ฮะ
บ้านฝายแตก
กำหนดการออกมาแล้ว
ออกไปทางน้ำพอง
ไฟแตกหรือไฟยังก็
ฝายแตก
ฝายแตก
ครับ
อยู่ใส่นอกบริวาร
ตำบลในเมือง
ตำบลลำพาน ริมคลองอ่ะไปทางวัดวัดวัดป่ามัชฌิมวาสอ่ะ
อืม
โอ้ย มีอยู่ค่ะ
มันอยู่ส่วนไหนของของจังหวัดนี้
วัดที่ณเดชน์มาบวชอ่ะ
มันอยู่ส่วนไหนของจังหวัดนี้มันโซนไปหาใคร
มันอยู่ชานเมืองพี่
ชานเมืองไปหาจังหวัดไหน
ไม่ไปจังหวัดไหนใกล้ๆเมืองเลย
มาลาบองอร่อยอร่อย
ใกล้ๆเมืองกาฬสินธุ์
ไม่ใช่กาฬสินธุ์ใช่ไหมเมืองเลยเนาะ
เมืองกาฬสินธุ์
ชิมบ่
สามชั้นทอดน้ำปลา
ปลาร้าบอง
เอาเด้อลุยเด้อใส่กันเด้อ
เออถามน้องสม
อืม
น้องสมว่าเรามาน้ำมูแล้วเนาะ มันมันมันน้ำมูแล้วแล้วคือผ่านน้ำมูเราแล้วคือเด็กมามากับพี่นี่ผมเลยสงสัยเนาะ
ใช่
ลองสมไหมหรือว่าเพื่อนแกเนี่ยไปพักเป็นกลุ่ม มันจะมีพีสี่อ่ะเขาเช่าโรงแรมทั้งกลุ่มเลยเด้กับพี่หนึ่งอ่ะ
อืม
พี่สามก็ไปเช่าด้วยกัน
ครับใช่ไหม
เออเห็นย้ายไปอยู่ด้วยกัน
พวกเอ็มสิบเอ็มยังไงที่กัน
คือคือเขาอาจจะคุยกันไว้ก่อนใช่ไหมแล้วเขาก็จะเช่าโรงแรมที่เดียวกันเลยเนาะ
อืม
เขาเขาจะมาเช่าคืนแรกแล้วเขาก็จะมุฟ
อืม
หากัน
อ๋อบางบางคนก็มาใครมามันเหมือนเราใช่ไหมแต่ว่าเขามูฟหาใครเรา
ใช่ ใช่
แต่เราไม่มูฟเลยเนาะ
เขาบอกไปกัน
เดี๋ยวเราขอบเรียกนะ
เขาอยู่โซนเดียวกันนะ
บอกแต่เฮากับซับได้อยู่ด้วยกันแหละฮอดเมื่อใดก็ได้โรงแรมมีไว้แต่นอนเนาะกับอาบน้ำเนาะ
ใช่
เวลาแกงหวายแกงหน่อไม้แซ่บเนาะ
ไม่แทบจะไม่ได้พักเลย
อิ่มแล้วพี่น้องคะ <coughs> ไปได้ปะเนี่ย
แกงหน่อไม้ก็จะชอบ
Now I'm full. Have to go back to uh, conference.
เป็นคล้ายๆแกงเลียง
ไปก็เด้อพอกันไปคลิปหน้านะคะสิกลับเข้าห้องอบรมแล้ว เมื่ออื่นกะ น่าจะยังตอนเช้าอยู่ที่ร้อยเอ็ด แล้วก็ตอนบ่ายก็กลับบ้าน
ไก่ไปนู้นหน่อยที่ล่ะส่งไก่ไปนู้นหน่อย
นะคะ ถ้ากลับถึงค่ำก็เขาคงจะไม่ได้ไปตรวจ
ไก่ไก่ส่งไก่ไปหน่อย
เอ ที เค ตื่นเช้ามานี่ไปตรวจ เอ ที เค ตั้งแต่เช้าเลยพี่น้องคะ นะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเจอกัน มื้ออื่นเนาะพอกันใหม่คลิปหน้าลาไปก่อนสวัสดีค่ะ